Hi everyone, welcome back to Yes No Okay Channel กับผมครูเปาอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ครับ Word of the Day ก็นำเสนอคำศัพท์ดังเช่นทุกวันนะครับ วันนี้นั้นจะเป็นคำว่าอะไร เราไปดูกันเลยนะครับ Let's go. วันนี้ครับนำเสนอคำว่า unable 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 คำนี้ให้ความหมายไว้ว่า not having the skill, strength, time, knowledge, etc. to do something ทวนอีกครั้งครับ not having the skill, strength, time, knowledge, etc. to do something แปลเป็นไทยครับก็คือ ไม่มีทักษะ ไม่มีกำลัง ไม่มีแรง ไม่มีเวลา ไม่มีความรู้หรืออื่นๆอีก ที่จะทำบางสิ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คำไทยให้ไว้ง่ายๆก็คือคำว่า ไม่สามารถนะครับ unable แปลว่าไม่สามารถ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ว่ามีการนำไปใช้อย่างไรบ้าง โอเคนะไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างประโยคครับ He lay there unable to move. He lay there unable to move. ก็คือเขานอนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ โอเคนะครับทวนอีกครั้ง He lay there unable to move. เขานอนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับหรือเคลื่อนที่ไปไหนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่า unable แปลว่าไม่สามารถ โอเคนะครับ unable แปลว่าไม่สามารถ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ช่วยกันกด like กด share กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆ คลิปใหม่ๆ โอเคนะครับ เรามาสะสมความรู้ภาษาอังกฤษด้วยกันวันละนิด รับรองภาษาอังกฤษของคุณจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครูเปาไปก่อนนะ Thank you for watching and see you the next episode. Bye bye.